ที่สุด
เมื่อเช้านี่เรียกว่าลั่นทุ่งเหมือนกัน
คุณผู้ชมครับ กัปตันทีมก็คือน้องโคด้า เขาจะมีชื่อว่า Give Me a Kiss นะครับคือแต่ละคนก็จะมีฉายาของตัวเอง ออกมาโพสต์ว่าเสียใจจนพูดอะไรไม่ออกเลยค่ะ พวกหนูพยายามกันมาหนักมากๆที่ผ่านมา เพื่อความฝันและเป้าหมายเดียวกัน เมื่อคืนพวกหนูยังคงฟิตซ้อมกันด้วยการ line up ที่ยังเหลืออยู่จนถึงดึกมากๆ ตอนนี้ใจหนูแหลกสลายแล้ว ท้ายที่สุดหนูอยากขอโทษทุกๆคนนะคะ ผู้เล่นในทีมอีกคนหนึ่งเจนนี่ X เจนนี่ก็ออกมาระบุว่าทำแบบนี้กับน้องๆในทีมได้ยังไงวะ ตัดอนาคตน้องได้ยังไงทำทำไมวะ จนที่สุดเรื่องก็เฉลยครับ มีเอกสารยืนยันจากหัวหน้าฝ่ายเทคนิคการแข่งขัน ระบุชัดว่า โตเกียวเกิร์ลหรือน้องเกียว ได้ทำผิดกฎข้อ เก้าจุดสี่จุดสาม ของคู่มือเทคนิค e-sport นั่นคือการใช้ซอฟต์แวร์ของบุคคลที่ สาม ที่ไม่ได้รับอนุญาต หรือมีการดัดแปลงฮาร์ดแวร์ในระหว่างการแข่งขันเกมที่ หนึ่ง ของแมตช์ที่เจอเวียดนาม ด้วยหลักฐานที่ชัดเจน ฝ่ายจัดการแข่งขันจึงมีคำสั่งลงโทษเป็นการลงโทษส่วนบุคคล ด้วยการขับออกจากการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ทันที ซึ่งถือเป็นบทลงโทษที่รุนแรงที่สุดเพื่อรักษามาตรฐานแฟร์เพลย์ ต่อมาทางต้นสังกัดนะครับก็คือสโมสรเทลอนก็ออกมาแถลงการด่วน ระบุว่าสโมสรเห็นพ้องกับคำตัดสินของฝ่ายจัด เนื่องจากนักกีฬาได้ฝ่าฝืนกฎการแข่งขันอย่างร้ายแรง ขอประกาศยุติบทบาทการเป็นนักกีฬา e-sport ภายใต้สังกัดของโตเกียวเกิร์ลมีผลทันทีตั้งแต่ สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไป ฝั่งผู้จัดก็คือ Garena ROV อาร์ โอ วี Tournament ออกแถลงใจความสำคัญระบุว่า ก็อ้างอิงตามคำวินิจฉัยของคณะกรรมการเทคนิค ซึ่งได้มีการตัดสินอย่างเป็นทางการแล้ว ว่านภัสหรือโตเกียวเกิร์ลทำผิดระเบียบการแข่งขัน การีน่าเคารพคำตัดสินดังกล่าว และเพื่อรักษามาตรฐานทางการแข่งขัน รวมไปถึงมาตรฐานความประพฤติของนักกีฬารวมถึงความเป็นธรรมและความน่าเชื่อถือของการแข่งขัน e-sport การีน่าจึงขอประกาศแบนนางสาวนภัสหรือโตเกียวเกิร์ลออกจากการแข่งขันทุกรายการแข่งขันที่จัดขึ้นโดยการีน่ามีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณผู้ชมครับ ตัวของน้องนภัสหรือโตเกียวเกิร์ลยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไร แต่ปรากฏว่ามันมีแชทออกมา อันนี้ต้องขอบคุณทางเพจอรรถรสแต่เพจอรรถรสเขาก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าเป็นแชทจริงหรือไม่
ค่ะ
ลองอ่านแชทข้อความนี้ เกียวสุ่มตอบนะคะ เกียวในที่นี้ก็โตเกียวเกิร์ลอะเนาะก็น่าจะหมายถึงตัวเธอเอง สุ่มมาตอบค่ะ ถ้าเกียวโกง มันก็คงชนะไปแล้ว ถามจริงมันโกงกันยังไง เกียวเล่นของเกียวเอง แต่เกียวตื่นสนามมากจนเป็น panic ทุกคนไม่รู้อะไรหน้างานเลย เกียวต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เพิ่งได้เล่นโทรศัพท์เสียบสายลิงก์กับมือถือมันไม่สามารถแชร์จอโกงอะไรได้ทั้งนั้น คุณไม่รู้แล้วคุณมาทำแบบนี้คุณคนทำแบบนี้เกี่ยวตอบอะไรได้ เรื่องชูนิ้วกลางคือเนื่องจากมันมีภาพชูนิ้วกลางออกมาด้วยแต่ตอนนั้นเธอก็อ้างว่าอย่างที่เห็นในภาพคือลักษณะหยอกล้อกับเพื่อนข้างๆแต่จังหวะนั้นมันเป็นการถ่ายทอดสดพอดี เนี่ยครับ ยังไม่ยืนยันว่าแชทนี้เป็นของจริงหรือไม่ คุณผู้ชมฮะ โคด้าหรือว่ากัปตันทีม ออกมาให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตากับทางผู้จัดการนะครับว่าตั้งใจฝึกมากฝึกซ้อมวันละเป็นสิบชั่วโมงพอมาเจอแบบนี้ก็เหมือนโลกทลาย ตอนที่หนูกับทีมรู้ตอนแรกเสียใจเข่าอ่อน ได้แต่ขอโทษทีมโทษตัวเองทำไมหนูถึงไม่ดูให้ดีกว่านี้ ตอนเธอให้สัมภาษณ์กับทางผู้จัดการเนี่ยเธอร้องไห้เลยครับ การแข่งซีเกมครั้งนี้เป็นความฝันที่หนูรอมาตลอดเป็นครั้งแรกที่มีการแข่ง อาร์ โอ วี ทีมชาติหญิง เราตั้งใจซ้อมตั้งใจแข่งพอผลออกมาแบบนี้อยากจะขอโทษทุกคน เราพยายามเต็มที่แล้วจริงๆ ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ
ล่าสุดค่ะก็มีเพื่อนๆในทีมนะคะที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราอะค่ะคุณอิงบอกว่าเสียใจ ใจสลาย
ก็ตอนนี้เสียใจมากๆค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าพวกหนูพยายามกันมาอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วพอมีใครคนหนึงทำอะไรที่ทำให้มันเกิดปัญหาค่ะ พวกเราก็เสียใจมาก มากๆเลยค่ะ พวกเราแตกสลายมาก เพราะว่าพวกเราทุ่มเทจริงๆค่ะ เหมือนแบบอนาคตหนูแล้วก็แบบหรือความฝันหนูที่หนูอยากแบบ ก็ก็อยากใช้มาค่ะ มันก็แตกสลายไปมันก็ผิดหวังเสียใจหนูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วค่ะเสียใจมากๆ
และที่ยืนข้างๆนี่คือโค้ชป้อมโค้ชป้อมก็คือคนที่เดินเข้ามาตอนที่โตเกียวเกิร์ล มีภาพไหมทีมงาน
ในภาพตะกี้เนี้ยค่ะช่วงขณะแข่งขันนะคะ
ก้มเลยอ่ะ
ที่ขอดูโทรศัพท์
เออนี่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 
นี่
นี่โค้ชป้อมอยู่ข้างหลังเห็นไหมฮะเห็นไหม
ใส่เสื้อสีฟ้าๆนะคะ
อ่าแล้วก็โค้ชป้อมมาพอนั่งลงไปปุ๊บโตเกียวเกิร์ลเขาก็ลักษณะคือเอามือถือซ่อน
อืม
ซ่อนไว้ใต้ตัวเองเอาตัวเองก้มบัง โค้ชป้อมให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่กับเราครับบอกว่ากรรมการเดินมาเจอเลยเจอแอปที่ติดตั้งอยู่ในมือถือของโตเกียวเกิร์ลเลย
ก็หลังจากที่ดับตัวละครเสร็จจ่ายแผนเสร็จเนี่ยไปก็น้องก็เล่นในเกม ครับผมปกติแล้วก็ เกิดการ pause เกมขึ้นมาครับผมแล้วก็มีจาง กรรมการนะครับที่อยู่ด้านหลังครับก็เข้าเข้าไปดูน้องที่มือถือเนาะที่ใช้เราใช้ device แข่ง อาร์ วี นะครับ แล้วก็พบว่าน้องใช้โปรแกรม Third Application ในมือถือครับผมแล้วก็ เมื่อจบแข่งขันจบแมตช์นะครับผมแล้วก็ทางผมก็ได้ไปพบกับ ไอ ที โอ แล้วก็เขาก็ให้รับทราบว่า น้องทำผิดเรื่องอะไรแล้วก็มีการให้เซ็นรับทราบว่าแบนน้องครับผม
ล่าสุดนะครับรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยคุณปรีชาลาลุนครับซึ่งอยู่ในฝ่ายกีฬาเป็นเลิศและวิทยาศาสตร์การกีฬาให้สัมภาษณ์กับทางข่าวสดนะครับว่า คือหลังจากนี้จะดูระยะเวลาในการแบนว่าจะแบนกี่ปีแต่ในเบื้องต้นเนี่ยไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมของสมาคมได้อีกแล้ว เงินเบี้ยเลี้ยงที่ก่อนหน้านี้เก็บตัวตั้งแต่กุมภาถึงพฤศจิกายนสิบเดือนก็จะริบเงินคืนด้วยนะ
ค่ะ
จะเอาคืนทั้งหมด ส่วนคนอื่นจะมีการพิจารณาหลังสืบสวนต่อไป หลังจากนี้ก็จะกำหนดบทลงโทษและสืบต่อไปว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำผิดครั้งนี้บ้าง
อืม